กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมท็อป Trlive นะครับผมวันนี้ก็มาถึงคิวของคลาสอาชีพ Gladiator นะครับผมวันนี้ในที่สุดผมก็หา คนที่จะมาอัดคลาสอาชีพ Gladiator ได้แล้วนะครับผมคุณโอเล่นั่นเองนะฮะสวัสดีคุณโอเล่ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะคุณโอเล่ครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าคลาสของ Gladiator เนี่ย ของคุณโอเล่เนี่ยใส่ประมาณไหนบ้างครับเดี๋ยวเชิญแนะนำเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยใส่เป็น สีแดงนะทั้งเซตครับผม แล้วก็
ครับ
ประดับผมทำเป็นสีแดงเหมือนกันทั้งเซตนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะ ครับ
เรา suffix อะครับชุดกับอาวุธ
โอเค suffix ของคลาส Gladiator เนาะผมตอนนี้ patch นี้นะครับ
ครับผม
ผมแนะนำเป็น suffix light เนาะแล้วก็ อาวุธรองเนี่ยจะเป็น Iron Wall หรือ Destruction นะครับ ก็คือ ถ้า Destruction ก็คือจะเน้นไปที่ damage เนาะเวลาลงตี้8แต่ว่าถ้าเป็น Iron Wall ก็คือ คอนเทนต์เดี่ยวด้วยเนาะแล้วก็ตีสี่บางทีมันไม่มีใครครับ suffix Iron Wall ให้เราเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า patch นี้ที่เป็น suffix แดงเนาะ คือ suffix พวกนี้มันจะไม่บวก stat เพิ่มเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นส้มเป็นม่วงเนี่ยมันจะบวกเพิ่ม ดังนั้นเนี่ยผมใส่ของแดงอยู่ก็คือเน้นเอา ผลของ suffix ก็คือมือเนี่ยผมล็อกเป็นวิวนะครับ
ครับ
เป็น ชิ้นเดียวที่craft วิวได้เนาะแล้วก็จะได้ super armor เนาะ
ครับ
ที่เหลือเนี่ย รองเท้าผมเป็น Iron Wall เนาะเพราะว่าผมไม่ต้องการกัน Iron Wall มันจะให้กันกายภาพเนาะผมไม่ต้องการกันกายภาพเยอะเนาะแล้วก็เต็นท์ก็กันเวทนะครับ
ครับ
ส่วน INT สองอันนี้มันเป็นกันธาตุนะครับผม
ครับผม
โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ที่ผมใส่นะ ถ้าเป็นของแดงครับ
ครับผมแล้วออฟชุดกับอาวุธแล้วก็แหวนคุณโอเล่เลือกเป็นออฟอะไรบ้างครับ
โอ โอเคครับ คือออฟชุด คือเรามันเป็นสายกายภาพเนาะก็คือเน้นไปที่ strength กับ AGI แล้วก็ max HP ครับผม
ผม
ทุกอันของผมอะมี strength AGI max HP หมดเลยทั้งชุดทั้งเซตเนาะแล้วก็ แหวนก็เหมือนกันเนาะstrength AGI เหมือนกัน แล้วก็ P Attack 5.75%นะครับ ทั้งสองวงเนาะ แล้วก็ ต่างหูกับสร้อยคอก็คือเป็น strength AGI max HP เหมือนกันนะ stat ยืนพื้นนะครับผม
โอเค
ทีนี้มันจะมีพวก perfect pot เนาะก็จะเป็นคี15แล้วก็เป็นAttack 5.75เนาะอันนี้คือผมเอามาเพิ่มคีตัวเองเวลาลงคอนเทนต์เดี่ยวเฉยๆเนาะ
โอเคครับ
ครับ ประมาณนี้ตอนนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามีผู้เล่นใหม่ที่เขาจะมาเล่นใหม่แล้วเขาอยากเล่นคลาส Gladiator หรือว่าคนที่เล่นอยู่แล้วจะย้ายอาชีพมาเล่นแต่ว่าเขาอาจจะทำของแดงตามคุณโอเล่ไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับคุณโอเล่จะแนะนำเป็นให้ใส่เป็นเซตประมาณไหนดีครับที่แบบพอจะฟาร์มหาจีเองได้หา
อ๋อ อืม
ของลงดันได้ครับผม เชิญเลยครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ใน patch นี้ผมถ้าทำของ patch นี้เลยนะครับผมแนะนำทำเป็น ของส้มก่อนนะครับ ชื่อเซตมันจะเป็น Immortal เนาะ ของกายภาพอ่ะ
ครับ
ผมไม่มีในตัว ครับ
ไม่เป็นไรครับผม
ก็ อืมก็เป็นกายภาพเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นเซตส้ม
อ่า
ชื่อเซตว่า Immortal Set อะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่อง ทำ suffix กับ option เนี่ย option ของชุดกับดาบอะไรพวกเนี้ย ผมแนะนำทำเหมือนกันเนาะยกเว้น suffix นะครับ
ครับ
suffix เนี่ยอาวุธหลักรองผมก็ยังแนะนำเป็นLight กับ Iron Wall หรือ Destruction นะครับ
ครับ
แค่นี้เนาะ patch นี้
ครับ
ทีเนี้ย ถ้าเป็นของส้มของม่วงครับอย่างที่บอกคือเวลาทำ suffix มันจะได้ stat ที่บวกอะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ผมแนะนำทำสอง
ครับ
suffix นะ ชุด5ชิ้นเนี่ย ก็คือไม่ทำ Wind ก็ทำ Bear นะครับ
ครับผม
Wind กับ Bear เนี่ยต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับต่างกันตรงที่
ครับ
Bear เนี่ยมันจะให้ตัว strength เยอะทำให้ P Attack ตรงนี้เรามันเพิ่มเยอะนะครับแต่ปัญหาของเซตทำ
ครับผม
suffix Bear เนี่ย cri มันจะต่ำต่ำมากๆอะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับถ้าทำเป็น
โอ้น้อยมากครับ
suffix Bear เนาะใช่ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำตรงนี้เป็น suffix Bear นะครับก็คือผมแนะนำทำอันเนี้ยหาเป็นออฟคี17%แบบอาวุธแบบหมัดเนี่ยอันเนี้ยครับผม หรือไม่ก็ ใส่แหวนส้มที่มันเป็น แหวนคีอะครับ Fatal อะครับของเวล 50เนาะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็น ของส้มเหมือนกันเนาะต่างหูกับสร้อยอ่ะมันจะชื่อ Bear แล้วก็ stat มันจะเป็น top Bear กับ เอ้ย top Strength กับ AGI อะครับทั้งสองอันเลย
ครับผม ประมาณนี้
อันเนี้ยมันจะช่วย boost ค่าคีเราได้เยอะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากใส่ประดับเป็นชิ้นอื่นใช่ไหมแต่ว่าเรางั้นเราก็ต้อง เราอยากใส่แบบประดับส้มอะครับเป็น Destruction เพื่อเพิ่ม P ตรงนี้
ครับผม
เราก็ต้องมาทำตรงนี้เป็น Suffix Wind แทนนะครับเพื่อเอา AGI เพื่อ
อืม
boost ค่าคีตรงนี้
อ๋อ
ครับเพราะว่าค่าคีเกมนี้ผมว่ามันสำคัญนะ อืมครับ
อ่ะประมาณนี้
ก็ประมาณนั้น
ครับผม
ใช่
อ่ะงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปกันต่อในส่วนของเพจ skill ครับผมเพจ skill กับเพจหลักที่คุณโอเล่ใส่อยู่เนี่ยแนะนำเป็นประมาณไหนดีครับ
โอเคครับ ก็หลักๆก็เลือดเนาะ VIT กับ Life สองอัน แล้วก็จะเป็น Strength แล้วก็ Critical นะ Fatal ครับผมแล้วก็
ครับ
Ultimate แล้วก็ MDef นะครับผม เพราะว่าคือกาย Warrior เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะค่าตรงเนี้ยมันจะต่ำกว่า ค่า Magic Def มันจะต่ำกว่า Defense เนาะ
ครับผม
เราก็ควรใส่เพจMDef ตรงนี้มาด้วยนะครับ มันจะชื่อเต็นท์เนาะ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
เพจ Strength เนาะแล้วก็ Destruction นะครับ เพิ่ม P Attack ส่วน 3 แถวเนี้ยคือ ผมแนะนำเป็นอะไรก็ได้นะที่ status ตัวละครตรงเนี้ยของเราขาดนะครับผม
ครับ
จะเป็น ของผมเนี่ยเพิ่มเอาใส่เป็นเพิ่ม P Attack นะครับ
ครับ
ใช่ประมาณนี้ครับ ส่วนเพจ skill เนาะ ที่ผมลองเล่นมาใน patch นี้เนี่ย ก็4 skill หลักๆ ก็คือ Infinity Edge นะครับ ก็คือ ulti ของฝั่งGladiator เนาะแล้วก็Finish
ครับ
Attack เนาะถ้า เวล50ถ้าหากินของ class Gladiator นะครับค่านี้
ครับผม
ผมคิดว่ายังไงก็ต้องใส่นะอันนี้ ครับผมแล้วก็ Line Drive เนาะแล้วก็ Triple Slash อันนี้เป็น skill EX ของคลาสเราใน patch นี้เหมือนกันครับ แรงมากครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ตะกี้ผมแอบเห็นเหมือนมีใส่เพจรีมานาด้วยแสดงว่าใช้มานาเยอะใช่ไหมครับ
โอเคครับ เพจเนี้ยคือจริงๆอ่ะผมว่ามันก็สำคัญเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น mage หรือสาย Gladiator อย่างเราก็คือ เวลาลงดันที่มันยาวๆนานๆนะครับแบบพวกถ้าตอนนี้ก็จะเป็น Sea Classic อะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่มีเพจนี้เลยอ่ะ มันเล่นไปสัก4-5ด่านแล้ว4-5 map แล้วคือ
มานาหมด
mana เรามันจะหมดเนาะคือมัน gen mana ตรงนี้คืนเราไม่ทันอ่ะ
โอเค อ๋อโอเค
อย่างผมเนี่ยผมทำ gen mana มา253อะครับ แต่เท่าที่ลองเล่นอ่ะไอ้ MP Recov ตรงเนี้ยก็คือ สัก180อย่างเงี้ยก็พอแล้วครับ
อืม
ประมาณนั้น ใช่
อ่ะโอเคครับ
trick เล็กๆน้อยๆครับ นี่เพจนี้ OP OP มากๆครับ
โอเค
<laughs>
ก็แนะนำเพื่อนๆกันนะครับไปหามาใส่นะครับผมช่วยได้เยอะ นะครับอ่ะงั้นในส่วนของการ์ดครับผมการ์ดเนี่ยคุณโอเล่ใส่เป็นประมาณไหนบ้างครับแล้วก็แนะนำยังไงดีครับ
ใช่ครับ โอเคครับการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนเนาะก็คือส่วนที่เป็นใบการ์ดเลยอะครับ ที่มันเป็นบวก stat ตรงๆเนาะ
ครับ
กับส่วนที่เป็น mastery ที่เพิ่ม stat เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผม เอาการ์ดก่อนแล้วกันก็คือถ้าสมมุติว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ หาสี หาการ์ดอะครับใส่ให้มันเต็มๆไปก่อนเนาะแล้วค่อย พอเราลงดันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้เศษการ์ดมาเองเนาะเราก็เปิดหาที่มันเป็นสีม่วงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยมาใส่เพิ่ม ก็ได้เนาะไม่ต้องรีบนะครับ แต่ว่าตรง part เนี้ยมันคือบวก stat ตัวละครเราเยอะมากๆนะครับผมตรงนี้เนาะ
เป็นร้อยเลยครับ
ใช่ครับ ก็คืออย่างของผมเนี่ยผมทำมาเนี่ยคือ strength มันบวก193เนาะ AGI บวก178เลยนะครับ แล้วก็
เยอะมาก
P Attack ผมบวก392เนาะ
เยอะมากครับ
อืม <chuckles> ก็เยอะเยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันยังไปได้อีกนะเนี่ย คือการ์ดมันเยอะมากอะครับ
อ่าไป
บวก stat ตัวละครช่วยเราได้เยอะมากนะครับ อย่างของผมยังมีสีเขียวอยู่เลยครับ
โอเค
ทีนี้ Mastery of Card เนี่ยก็คือ ผมแนะนำจริงๆ ไอ้ Crystal of Power เนี่ยคือเราเผาดัน Lucky Zone มันจะได้มีสิทธิ์สุ่มได้นะครับหนึ่งรอบก็คือ drop 3อัน แล้วก็สุ่มกับเพื่อนในปาร์ตี้เอาเนาะ
ครับ
ก็ทำที่ Destruction ก่อนนะครับผมก็ให้มันเป็นเวล10เนาะใช้อยู่ประมาณ800หรือ900อัน Crystal of Power นี่แหละครับ
ครับผม
ทำ Destruction เสร็จแล้วก็มาทำ Bear ต่อ อันเนี้ย Bear นี่คือมันจะเพิ่ม Defense แล้วก็ P Attack เนาะ
ครับ
ต่อมาก็คือแนะนำเป็น Wind ครับผม อันนี้ก็เพิ่ม cri เหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่า cri เนี่ยขนาดผมทำมามันยังไม่ตันเลยครับ
ได้เยอะอยู่นะ
<chuckles> แผ่นนี้มันตันอยู่ประมาณ15,000นะครับผมขาดอีก 2,000นะครับเออครับผมก็ประมาณนี้
โอเค อ่ะโอเค
ในโหมดการ์ด
ครับ
ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของ build skill ของคุณโอเล่ที่คุณโอเล่ใช้อยู่ตอนนี้ฮะเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่คลาสแรกเลยนะผมคุณโอเล่ใช้ skill หรือว่าอัพ skill ประมาณไหนบ้างครับ
โอเคครับ ก็ในคลาสแรกเนาะก็คือ3-4อย่างหลักๆ ก็คือลุกแล้วก็วิ่ง
ครับผม
dash แล้วก็กระโดดกลางอากาศนะครับ อันเนี้ย แล้วก็คือ point มันจะเหลือๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ผมแนะนำอัพอันเนี้ยอัพ HP เนี่ยให้มันเต็มอะครับผมแล้วก็ MP อันนี้บวก MP ตรงๆเนาะแล้วก็อันนี้บวก
ครับ
MP Recover 1.5%
ครับผม
ก็อัพไว้เนี่ยอย่างละหนึ่งก็พอเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยRelief
ครับ
เนาะก็อัพเต็มไปเลยครับ ตอนนี้มันจะตันอยู่ที่เวล3เนาะมันก็ลบ stat ลบ debuff เราไปอะครับสอง debuff ตอนนี้
อืมครับ
แล้วก็ทีนี้Highlander อันนี้กันตายเนาะของสำคัญของปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ skill เนี่ยผมแนะนำถ้าคลาสแรกถ้าเป็น Gladiator นะครับ ผมแนะนำแค่ skill นี้ skill เดียวเนาะคือมันแรงมากอะ skill เนี้ย
แรงจริงครับ
แทบเป็น skill หากินเราเลยครับ
เป็นหมื่นเลย
ใช่ๆจริงๆก็เป็นแสนเลยอะครับ เพราะว่าเราทำ suffix light ไปด้วยแหละมันเป็น
อ๋อ
skill one hit ที่มีโอกาสติดแสงเนาะ
โอเคครับต่อเลยครับ
โอเค แล้วก็ คลาส Sword Master นะครับผมก็ Triple Slash อันนี้เป็น skill EX ของคลาส Gladiator patch นี้นะครับผมก็
ครับผม
อัพเต็มครับผม Deep Strength ก็เต็มครับHacking Stance ก็ผมก็อัพเต็ม แล้วก็ Line Drive เนาะที่เราใส่เพจไป
ครับ
Infinity of Age ครับ
ครับผม
ทีนี้อันเนี้ยสอง skill เนี้ยถ้าเป็น Gladiator ผมแนะนำให้อัพนะครับDash Slash แล้วก็ Dash Combo เนาะ อืมครับ แล้วก็ skill ที่สำคัญสุดของคลาสนี้คือนี่นะครับ Provoking Slam เนาะคือตอนนี้ของผมมันเป็นเวล6เนาะเจาะเกราะ monster ที่โดน skill เนี่ยคือ 40%เนาะช่วย boost damage ตี้ได้เยอะมากๆนะครับ อาชีพเราอ่ะ skill นี้คือ OP จัดนะครับ ที่สุดแล้ว <laughs> เออ
ใช่
ใช่ครับโอเค
ของดีฮะ
ใช่ๆโดนไปทีนี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับบอส
boost damage เพื่อนได้เยอะนะครับผม
แล้วก็ ใช่ๆครับ ก็คือมัน 40%ก็เหมือน 40%ทั้งตี้อะครับ8คนอะ
ใช่
7คนก็ได้ลบพาราไปอะไรเงี้ยเออบางตี้พาราก็แทงค์อย่างเดียวเนาะครับ แล้วก็อันนี้ก็อัปเผื่อไว้นะครับ แบบพวก Sea Dragon ที่มันจะมีแจก spike อย่างเงี้ย ก็กดอย่างงี้แล้วก็ยืนเฉยๆได้เลย
โอเคครับ
แล้วก็คลาสต่อไปคลาส Gladiator เนาะ
ครับ
ก็อัพเต็มไปทุก skill เลยครับ เนี่ย อันนี้คือ Triple Slash EX เนาะก็คือปกติเนี่ย Triple Slash เนี่ย เราคลิกซ้ายแล้วก็ตัวละครเราพุ่งไปข้างหน้า monster ก็ถอยไปข้างหลังถูกไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็น EX อันเนี้ยก็คือคลิกขวาตัวละครอยู่กับที่เนาะแล้วก็ monster ก็อยู่กับที่นะครับ แล้วก็เวลาคลิกขวาเนี่ยบวก damage ไป 40%นะครับ
ครับ
โคตรแรง
แรงจริงครับ
ใช่ครับ ถึงแนะนำให้ใส่เพจเนาะแล้วก็อันนี้ครับ Finish Attack เพื่อนผมเนี่ยเรียกว่า ulti ที่แท้จริงของ Gladiator เนาะตัวนี้
แรงจริง
ฮิตหนึ่งเนี่ย อาจจะขึ้นล้านหรือขึ้นหลายหลายหลายล้านก็ได้แบบ1,400,000อะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นเขาโชว์กันอยู่ 2 ล้านครับ
ยิ่งถ้าติดแสงติดอะไรด้วยได้โอ้โฮสุดยอดเลยครับ skill นี้
โอเคครับ
<chuckles> โอเค ประมาณนี้ครับ
อ่ะประมาณนี้นะฮะอ่ะในส่วนของ Expert Skill ครับผมถ้าสมมุติว่า
ของ skill
Expert Skill ของเพื่อนๆเนี่ยเขาอยู่ที่100คุณโอเล่จะแนะนำให้อัพเป็น skill อะไรบ้างเนี่ยครับผมเริ่มจากเรียงลำดับความสำคัญก่อนครับ
อืมโอเคครับ
เชิญเลยครับ
ก็เรียงลำดับความสำคัญเนาะเราของผมเนี่ยอัพอยู่3สไอ้4 skill เนาะแต่สำคัญสุดคือนี่อันนี้เหมือนเดิมครับ Provoking Slam เนาะ
ครับผม
อืม เพื่อคือปกติเนี่ย จริงๆ patch เนี้ยมันจะอัปได้แค่ level 5ครับผม ซึ่งมันจะเจาะเกราะให้เพื่อนอยู่ 35%เนาะแต่พอผมอัปอันนี้ไปก็จะเป็นเวล6ก็จะกลายเป็น
ครับ
40% ก็คือเพิ่ม 5%อะครับ เยอะมากๆเนาะแล้วก็
ครับผม
skill EX ของเราเนาะ Triple Slash นะครับ อันนี้ก็แรงนะครับ แล้วก็ Line Drive แล้วก็Circle Break เนาะคลาสแรกที่ผมแนะนำว่ามันแรง อืม
ผม
ใช่ จริงๆ Hacking Stance นี่ก็แรงนะครับ แต่ว่าพอมาเปลี่ยนมาเป็นคลาส Gladiator แล้วเนี่ย ผม ลองเล่นดูลอง มาสักระยะหนึ่งอะครับตั้งแต่เวล50มาเนาะ
ครับ
ก็คือไอโอกาสกด Hacking Stance ของ patch 50เนี่ยของ Gladiator เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับอืม
มันน้อยโอเค
ใช่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Line Drive แทน ครับ
อืม
ใช่
อ่ะโอเคประมาณนี้
ผมรู้สึกอย่างนั้น จากเล่นมาครับ
อ่ะนะครับงั้นก็ไปในส่วนของตัว Combine Skill ครับผมคุณโอเล่อัพเป็นประมาณไหนแล้วก็ เรียงลำดับความสำคัญให้หน่อยครับว่าควรที่จะอัพอะไรก่อน
โอเค Combine Skill เนาะถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันExpert ตรงนี้มัน100ก็คือ ไอ้ตรงนี้ก็คือเวล100เหมือนกันถูกปะ
ครับ
ผมแนะนำให้อัพอันนี้ก่อนเลยครับ Attack Power ครับ
ครับผม
ให้มันเวล10ก่อน อันนี้อันแรกนะครับผมแล้วก็อันนี้อันที่สอง Final Damage 1บวก100เยอะมากนะครับ100เนี่ย
ครับ
แล้วก็เพิ่ม damage เวลาตี monster เพิ่มขึ้น2%
ครับ
แล้วก็อีกสองอันเนี่ย มันจะมีลด damage ที่มอนตีโดนเนาะแล้วก็เพิ่มเลือด ผมแนะนำเพิ่มเลือด5,000นะ5,000 หน่วย
ครับ
ผมรู้สึกว่าเวลาลงตี้แปดจริงๆอ่ะผมว่าเลือดมันสำคัญกว่าไอ้ ตีโดนตีเบาลง2%ตรงนี้อะครับ
โอเคครับ
ใช่ครับก็จะเป็นสี่อันเนาะ Attack Power Final Damage Damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ Max HP ครับผมสี่อัน
อ่ะโอเคประมาณนี้
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันต่อที่ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยววันนี้ให้คุณนพ โชว์การวน loop skill ให้ดูก่อนสักหนึ่งรอบนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะเป็นการ วน skill เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจะให้บอกชื่อ skill ด้วยแล้วก็กดช้าๆนะฮะเผื่อว่าคนที่จะมาเล่นตามเนี่ย เขาดูไม่ทันนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก Gladiator หรือว่าอาชีพไอ้ Sword Master เนี่ยเขามี skill ที่ค่อนข้างรวดเร็วว่องไวนะฮะบางทีผมดูไม่ทันเลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเชิญเลยครับ
ก็ถ้าเป็น burst ทั่วไปนะก็ของผมจะเป็น Provoking Slam ครับ Brave ครับผมแล้วก็ Infinity of Age แล้วก็ Resistance Triple Slash คลิกขวานะครับ Eclipse แล้วก็ Circle Break แล้วปิดท้ายด้วย Finish Attack ครับผม
แรงมาก
ประมาณนี้หนึ่งชุด
ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าคุณโอเล่ได้ในส่วน
ใช่
skill ของ Beyond เนี่ยจะเน้นไปสแปมที่ skill ไหนบ้างครับ
โอเคครับ ถ้าเป็นช่วง burst ของ Beyond เนาะผมจะกดProvoking Slam ครับ Brave คลิกขวาTriple Slash แล้วก็ Space Bar แล้วก็เนี่ยครับ Resistance Circle Break แล้วก็ Finish Attack วนอยู่แค่นี้ครับผม
อ๋อโอเคประมาณนี้
แค่นี้เลย ใช่ครับ ก็คือจริงๆอ่ะ Circle Break เนี่ยมันไม่ได้กดหรอกครับ เพราะว่าTriple Slash เรามันจะ cooldown เสร็จก่อนเนาะแล้วก็มา Deep Strength แล้วก็อันนี้แล้วก็ Finish Attack ต่อเลยครับ แล้วจังหวะจริงๆมันกดอยู่แค่3 skill เนาะแล้วก็จังหวะที่ Provoking Slam มัน reset เราก็เจาะให้เพื่อนต่อไปเลยครับ แล้วก็ Brave ได้ก็คือไอ้ Brave คือ skill นี้นะครับ Brave มันกดได้เราก็กด Brave ไปเลยครับ เพื่อ boost damage เราขึ้นไปเนาะมันเป็น skill เพิ่ม
อืม
P Attack กับ M Attack ของ Card Warrior เอ้ย Card Sword Master เพื่อที่เราจะได้ตีแรงๆ ใช่ ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น Beyond
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวโชว์ผมอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก่อนจะจากกันไปครับผมเดี๋ยวเชิญเลยฮะสมมุติว่าตรงนี้เป็นหน้าผามังกรครับ จัดไปเลยฮะ
โอเค ถ้าเป็นหน้าผาก็โอเคครับ เบิร์ดโอเค ประมาณนี้หนึ่งชุด
โอ้โห สุดยอดฮะ
คือผมไม่ค่อยได้กด ไม่ค่อยได้กด hacking จริงๆครับ
อืม
<laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กด hacking เลยตั้งแต่เปลี่ยนเป็น Gladiator มา
อ่ะเข้าใจครับผม
ใช่
อ่ะสังเกตกันนะครับผมว่า skill ของคลาสอาชีพเนี่ยเขาจะมีความพลิ้วไหวรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนให้ไปเลือกใช้กันหรือว่าปรับใช้กัน
ครับผม
นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณโอเล่มากนะผมที่สละเวลาอันมีค่ามาให้ผมสัมภาษณ์อัดคลิปนะครับ ขอบคุณคุณโอเล่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับแล้วผมแอบ spoil นิดนิดนึงแล้วกันจริงๆช่องคุณท็อป
นะ ครับ
spoil ไปแล้วแหละ ก็คือ patch 60เนี่ย เราจะมีลด cooldown skill มาด้วยนะครับ <laughs> ก็มาเล่นกันเยอะๆครับ Gladiator
โหดแน่นอนนะถึงตอนนั้นนะฮะ ตัว
ครับ เราก็จะลำได้พลิ้วกว่าเดิมอีก
skill ใช่ ลำยับเลยนะฮะ
ครับผม
โอเค วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะฮะหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบกันเนี่ยผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลาสอาชีพใหม่ๆคลอดออกมาเรื่อยๆนะฮะถ้าผมหาคนมาอัดได้นะครับซึ่งก็หายากมากโอเคขอบคุณคุณโอเล่อีกทีนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากครับโอเคในวันนี้ผมกับคุณโอเล่ก็ขอตัวไปก่อนนะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับ